ขอทำใจแป๊บหนึ่ง <sighs> ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับ คุณกำลังรับชมคน JOHNKROCKER แล้ว วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ก็รู้รู้อยู่นะครับว่า ภาพนี้คือใครนะครับ ก็ผมจะมาบอกว่า เออผมไม่รู้จะมีอะไรพูดนะครับ ก็ ยังไงดี ก็เราเป็นนัก เออเราเป็นนักแคสเกมก็ต้องแคสเกมเป็นหน้าที่ของพวกเรานะครับ ที่ต้องดำเนินต่อนะครับ อย่างว่า เข้าศพไปเลยนะครับ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นมากขนาดนั้นครับ เศร้าเยอะเกินก็ไม่ มันไม่ดีนะครับ ก็ เราต้องผ่าน จุดนี้ ไปให้ได้นะครับ ก็ เราผ่านไปด้วยกันนะครับ ก็พวกพวกผมก็เออพวกพี่ๆพวกผมผมก็ต้องให้ความบันเทิงให้กับพวกคุณนะครับ ไม่ใช่ไปว่าเขาไม่รักในหลวงอะไรนี้ไม่ใช่นะครับ ก็ เราก็รักนะครับ เรารักมาก แต่เรา เป็นหน้าที่ของเราที่ต้องให้ความบันเทิง ให้ความสนุกสนาน ให้กับผู้ชมนะครับ เออ เนื่องจากนี้ผมก็ ไม่ค่อยได้อัดอยู่แล้ว ทุกวันก็ได้ไม่อัดอยู่แล้วเนี่ย เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลา อัด นะครับ แต่ คุณรอรออัด เดี๋ยวผมไม่รู้ผมจะอัดหรือเปล่านะครับ ก็เตรียมดูกันได้เลยนะครับ คลิปคลิปนี้ก็เป็นแค่คลิปที่เพียงพิเศษเท่านั้นนะครับ โอเค ผมก็ไม่มีอะไรพูดมากนะครับ ก็ ก็ขอบคุณพ่อคนนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่เสียสละเพื่อชาติ ทำเพื่อชาตินะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ รับชมจนจบนะครับ ก็ซีเกนได้เดย์ครับ ไว้เจอกันนะครับ เจอกันครับผม